สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดี
ับสวัสดี
พี่สวัสดีครับ
ครับไบร์ทครับ
ครับเดี๋ยวให้พี่ๆนะครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวให้กับคนที่กำลังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มที่พี่เนตรก่อนเลยครับ
ครับธเนศครับผมครับพี่สวัสดีครับผมธเนศปิ่นมณีนะครับจากจังหวัดกำแพงเพชรครับก็เป็นชาวนาที่ทำนาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรร่วม100 กว่าไร่นะครับวันนี้ก็
อืม
โชคดีมากๆเลยที่ได้มาแบ่งปันเกี่ยวกับประสบการณ์การใช้ทรานส์ฟอร์มนะครับทั้งทรานส์ฟอร์มพลัสสูตร1แล้วก็สูตร2นะครับรวมถึงทรานส์ฟอร์มซอยด้วย
สวัสดีครับผมนวัฒน์ศรีเดชนะครับชื่อเล่นชื่อเมธนะครับก็เป็นเกษตรกรที่ทำเกี่ยวกับข้าวโพดแล้วก็ทำสวนยางอยู่จังหวัดกำแพงเพชรเหมือนกันครับก็เป็นผลลัพธ์จากผลิตภัณฑ์เหมือนกันก็ได้ใช้แล้วก็ ในเรื่องของการลดต้นทุนวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการใช้กับ ในสวนคือข้าวโพดแล้วก็สวนยางพารานะครับก็ในเรื่องของการส่งแม่ปุ๋ยเนี่ยก็คือชาวบ้านเขาเรียกยูเรียเนาะหรือ 4600เนี่ย
ครับ ครับ
ราคามันโดดจาก600ที่เราเคยซื้อ
ครับ
ณปัจจุบันมันขึ้นไปที่ 1,700 แล้ว
1,700 3เท่าตัวนะพี่เมธ
3 เท่าตัวตอนนี้เทียบกับว่าเราใส่ปุ๋ย1ลูกเนี่ยต่อไร่เนี่ยเราเหมือนกับเราใส่ไป3ลูก
ครับ โอ้โห
ในความเป็นจริงเพราะมันราคามัน
ครับ
1,700 บาท
ถ้าบริหารต้นทุนไม่ดีนี่น้ำตาไหลแน่นอน
ก็โหปุ๋ยแพง
อืมอืม
คือเขา ถึงขนาดเขาบอกว่าไม่อยากจะลงปลูกอะไรเลยเพราะเขารู้ว่าถ้าต้นทุนขนาดเนี้ยเขา
ครับอืม อืม
คือ
กับราคาผลผลิตไม่รู้ว่าจะได้ตามนั้นไหมแล้วลงทุนไปจะได้คุ้มทุนไหม
มันใช่ใช่ครับ ใช่มันคุ้มทุนไหมเขาคำนวณดูแล้วว่าต้นทุนมันโดดมาขนาดเนี้ยก็มันจะคุ้มกับการที่เขาจะทำไหมอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม อืมอืมอืม
ก็ เป็นสิ่งที่ เรียกได้ว่าปวดหัวเหมือนกัน
ต้องปรับตัวให้ทัน
ต้องปรับตัวให้ได้ครับในเรื่องของการทำเกษตรตอนนี้
อืม ครับอืมพี่
ครับในยุคปัจจุบัน
ปัญหาเรื่องปุ๋ยราคาแพงขึ้นแล้วก็
ครับ
น้ำมันมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็อย่างที่รู้กันอยู่เกษตรกรชาวนาก็ตอนนี้ราคาข้าวมันถ้าพูดตรงๆก็
ครับ อืม อืม
7,000 กว่าบาทเนี่ย
ครับ
แล้วต้องแบกรับภาระในต้นทุนที่สูงขึ้นเนี่ย
อืม
กระทบอย่างแน่นอนครับผมก็
อืมอืม
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับจริงๆเลยต้องย้อนกลับไปเมื่อปลายปี 59 เนาะเดือน 10 ตุลาเนี่ย
อืม ครับ
10 ตุลาปลายปี 59 เป็นฤดูกาลที่ผมทำนาปี
นาปี
ในฤดูฝนนะ
ครับ
ตอนนั้นทำทั้งหมด 105 ไร่
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยถ้าเกษตรกรตอนย้อนกลับไปปีนั้นเนี่ยก็คือปัญหาของเขาก็คือ มีทั้งเพี้ยกระโดดลงนะครับแล้วก็
อืม
มีแมลงบั่ว
แมลงอืม
ใช่ครับแล้วก็ศัตรูพืชหรือโรคพืชตอนนั้นรุมเร้านะครับ
ครับครับ
บวกกับภาวะเศรษฐกิจหรือปรากฏการณ์ที่ออกข่าวในช่องก็คือปรากฏการณ์เอลนีโญหรือฝนแล้งอะไรแบบนี้ฮะ
ครับ ครับอืมอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ใช่ ตอนนั้นก็ผมได้รู้จักผลิตภัณฑ์ทรานส์ฟอร์มจากคุณครูเนาะ
ครับ
ที่ผมได้เรียนแล้วก็
อืม
อดีตผมก็เคยทำงานวงดนตรีเขาก็นำผลิตภัณฑ์ทรานส์ฟอร์มสูตร1กับสูตร2ไปให้ลองใช้ก่อน
ครับครับ
ปัญหาตอนนั้นเลยคือ ข้าวเนี่ยมีปัญหาเป็นเชื้อรา
อืม
นะครับถ้าพี่น้องที่ฟังไลฟ์สดตอนนี้ก็คือมีปัญหาพวกคอรวงคอช้ำหรือมันผลผลิตไม่ได้เต็มที่เนี่ย
อืมอืม
ซึ่งผมประสบปัญหานั้นอยู่พอดีเลย
ครับ
เราก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่ว่า
ประจวบเหมาะอืม
เราหาหนทางกับการใช้สินค้าการเกษตรหรือว่ายาเคมีท้องตลาดไม่ได้เราก็เปิดใจใช้เริ่มต้นนะครับก็
ครับ ครับ ครับ
ตัดสินใจใช้ไป ทีนี้ พี่น้องเราทำการเกษตรนะครับทำการเกษตรแล้วก็พอดีเรามีพี่น้องที่มีกลุ่มทำรถเกี่ยวข้าวด้วย
ครับ ครับครับครับ
ก็เลย พอมาเกี่ยวข้าวเราแล้วเห็นผลลัพธ์จากการใช้ดีขึ้นก็ มันเริ่มต้นจากการประทับใจในเราก่อนแล้วก็
อืม
พี่น้องเราก็เกิดถามเอ๊ะเอายาอะไรมาใช้เนี่ย
ครับ
ถึงได้ข้าวดีแล้วก็ผลผลิตไม่
อืม
ดีขึ้น
อ่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนี่แหละอืมครับ
นะก็ลดต้นทุน ใช่ จากนั้นก็เกิดการใช้ดีบอกต่ออาจจะไปคนละชุด2ชุดอะไรเงี้ยก็
ครับ
เนี่ยจุดเริ่มต้นของผม
อืมแล้วสุดท้ายแล้วมันช่วยยังไงครับเรื่องเกี่ยวกับต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยที่เราพูดคุยกันครับพี่
นะครับ เดิมเลยอ่ะพื้นที่บ้านผมเนี่ยจังหวัดกำแพงเพชรมันเป็นพื้นที่นาดินทราย
อืม
ซึ่งผมเคยมีโอกาสไปเรียนรู้เนาะกับกลุ่มของเขาเรียกอะไร
อสมอะไรอย่างนี้
เขาเรียกว่ากรมวิชาการเกษตรหรือว่าของ
อ่า ครับภาคการเกษตรครับผม
ใช่ ทีนี้พื้นที่นาดินทรายผมหนึ่งเลยประสบปัญหาคือแร่ธาตุในดินน้อย
ครับ
นะครับแล้วก็มันเป็นเชื้อเขาเรียกว่าอะไรเป็นเชื้อราในดินได้ง่ายแล้วก็ปัญหาต่างๆ
อ่าครับ
พอเราใช้ประทับใจเนี่ยแล้วก็ มันมีพี่น้องนะที่ว่าก็ชวนกันใช้ก็
อืม ครับ
เกิดมีคนก็เขาเรียกว่ามีตัวแทนนะเริ่มต้นเลย
ครับอ่า
นะครับก็มีพี่วิชัยละกันนะครับเข้าไปดูแลให้
อ่า อ่า
ในภาคส่วนของสินค้า
มาช่วยให้ความรู้ว่าสินค้าดียังไงอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ติดตามผลกันอย่างนี้ก็
อืม
เกิดกับการใช้ดี
ครับ
ผมชอบตรงที่ว่าต้นทุนดีกว่าในการลดต้นทุนเร
อืม อืมื่
องปุ๋ย
อืม
ผมต้องใช้ปุ๋ยใน ตกไร่ละลูกเลยกับนาข้าวเนี่ย
อืมอืมอืม
นะครับตอนนั้นต้นทุนอาจจะไม่ถึง 1,700 เหมือน
อืม
ณวันนี้ตอนนั้นประมาณ800กว่าบาท850เนี่ย
อืม ครับครับ
แต่เราลดต้นทุนลงมาจากเคยใช้ไร่ละลูก10ลูกต่อไร่เงี้ยเราลดลงมาเหลือ8 ในหนต่อไปเราลดลงมาเหลือ6ลูกเหลือ
อืม อืม อืม
แล้วต่อไปเนี่ยเราใช้อัตราอยู่แค่6ลูกถึง5ลูกแค่นั้นเอง
ครับไอ้ว่า
ต้นทุนถ้าลดลงมาอย่างผมบอกตรงๆเลย6ลูกก่อนแล้วกันจาก10 เหลือ6ถ้าลดลงมาได้4ลูกอ่ะ8
อืม อืม อืม
8 4 32ก็เกษตรกรอย่างผมเนี่ยก็ลดต้นทุนมา
อืม ช่วยละ
4,000 กว่าเลย
อืมอืมอืม
นะครับ
พอเริ่มใช้ช่วงแรกผลผลิตมันดีมาก ให้ผลผลิตคือแบบหลายเท่าตัว
ครับประทับใจแรกผลผลิตอืมครับ
ประทับใจมากเลยครับในเรื่องของตัวทรานส์ฟอร์ม คราวนี้มันจะมีแค่2ตัวที่ผมเริ่มใช้คือทรานส์ฟอร์มพลัสสูตร
ครับ
1 สูตร 2แต่พอมาช่วย
0102
ตัวทรานส์ฟอร์มซอยเนี่ยเริ่มเข้ามา เมื่อปีนี้
ใช่ครับ
มันไปตอบโจทย์ในเรื่องของดินมากๆเพราะว่า
อืม
ตัวนี้จริงๆเราใช้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ตัวนี้มันตอบโจทย์คือมันมีเขาเรียกสรรพคุณมันสุดยอด
อ่าครับมีอินกรีเดียนมีส่วนผสมที่มันช่วยตอบโจทย์ได้
มัน ใช่มันมีหลายตัวมากมันเป็นอะไรที่มันมีเขาเรียกมันมีให้ครบเลย
ครับ
เราไม่ต้องไปซื้อหลายตัว
ครับ
คราวนี้พอใส่ไปเนี่ยมันไปปรับในค่าดินเรารู้แล้วว่าถ้าค่าดินดีเนี่ยการปลดปล่อยแร่ธาตุเนี่ยมันก็ดีด้วย
อืม ครับ
การใส่ปุ๋ยก็น้อยลง
อืมอืม
ในส่วนตัวของผมเนี่ยเคยใช้ กับข้าวโพดเนี่ยปุ๋ยเนี่ยเราจะใช้อยู่ประมาณ2ลูกถึง3ลูกต่อไร่
ครับ
ในรอบการผลิต
ครับ
พอมาใช้พวกนี้เราลดไปได้ถึงคือเกินครึ่งต้องบอกว่าเกินครึ่งเพราะว่า
อืมเกินครึ่งนะ
พอมันมีตัวช่วยในเรื่องดิน
ครับ
ในช่วยของเรื่องของใบด้วยเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ได้จริงๆ
ครับ
ก็
อืม
พอวิกฤตปุ๋ยมาเนี่ยถามว่าเราปวดหัวไหมเราก็มีนิดนึงแต่
ครับ
เราต้นทุนในเรื่องปุ๋ยเราใช้ไม่เยอะอยู่แล้ว
ครับ
ก็ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มาตอบโจทย์ตรงนี้แหละ
อืมอืม
ปุ๋ยมันลดน้อยลงไปเยอะมากครับ
ครับ
ครับ
โอเค
ตีเฉลี่ยแล้วต่อไร่เนี่ยประมาณลูกนิด
อืมก็ลดลงเกือบ
ลูกหน่อย
อืม
50%อะไรอย่างเงี้ย
ลดได้เยอะครับ
ๆใช่เกิน 50% ใช่
อืมก็คือมันก็แบบโอ้ช่วยได้แล้วช่วงนี้ยิ่งปุ๋ยราคาแพงเนี่ยเฮ้ยมันช่วยควบคุมตรงนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าเกษตรกรน่าจะมีกำลังใจในการที่จะเพาะปลูกอะไรเนาะมีแบบแนวทางนี้การจะให้สู้ต่อในยุคที่อะไรมันก็แพงนะตอนนี้มากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ ครับ ครับ ก็อย่างการเพิ่มผลผลิตเนี่ยอย่างส่วนตัวเนี่ยครับผลิตข้าวโพดเนี่ย เป็นข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ของบริษัทเนาะ เคยได้อยู่ประมาณตัน2ถึงตัน3 นี่คือเราใช้อัตราเต็มที่ของปุ๋ยเคมีที่บริษัทเขาให้มา
อืม แต่ก่อนนะอืมอืม
แต่ก่อน แต่พอเรามาใช้ตัวทรานส์ฟอร์มเนี่ยมันคือทุกครบกระบวนการเลย3ตัวเนี่ย
ครับ
มันได้ถึงตัน7ในรอบการผลิตรอบนั้น
อืม ครับ
แล้วปุ๋ยเราก็ใช้น้อยลงด้วย
อืม
มันเหลือปุ๋ยคือต้นทุนคือแกลบส่วนต่างคอสของเรามันหายไปเยอะ
ครับ
เพราะว่าปุ๋ยเราเหลือ แล้วก็ ผลผลิตเราเพิ่มขึ้น
ครับ
ครับเพราะมันทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย
สุดท้ายกำไรมันเพิ่มขึ้น
กำไรมันเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ต้นทุนลดผลผลิตเพิ่มกำไรเพิ่มก็ happy
ใช่ใช่ครับ แล้วคราวนี้เราก็มั่นใจในเรื่องสินค้าคราวนี้ก็ไปเรื่องของการแชร์และแบ่งปันให้พี่น้องเกษตรกรหรือญาติพี่น้องเราเพราะเราถือว่าเราทำแล้วเขาเห็น
ครับ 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 อืม
คือเขาเห็นแล้วเขาก็ถามเข้ามาถามว่าเฮ้ยใช้อะไรแม่ใช้อะไรเราก็ไปบอกว่าผมใช้ตัวนี้นะ
ครับ
เขาก็เริ่มมาสนใจแล้วเริ่มมาปรับเปลี่ยนวิธี
ครับ
เพราะว่าถ้าเรายังไปยึดติดในเรื่องของเขาเรียกความสำเร็จเดิมๆคือเราเคยใช้แบบนี้สูตรสำเร็จคือใช้แบบนี้ได้เท่านี้
อืมอืม อืม
ใช้ปุ๋ยเท่านี้ได้เท่านี้
อืม
ถ้าเรายังไปยึดติดแล้วเราไม่ปรับเปลี่ยนวิธีการคือ
ครับ
คุณไม่เปลี่ยนผลลัพธ์มันก็ไม่เปลี่ยนคุณต้องลองปรับเปลี่ยนแล้วมันช่วงนี้มันเป็นเขาเรียกเป็นโอกาส
อืม ครับ
เพราะวิกฤตปุ๋ยมันแพงคนก็เริ่มปรับเปลี่ยนว่า ถ้าจะเปลี่ยนใช้ปุ๋ยมาใช้ตัวอื่นที่มันช่วยเสริมเนี่ยจะหาอะไรดี
ครับ
ผมเป็นคนชอบคำนวณอยู่แล้วด้วยนะ
อืมอืมครับ
ว่าอัตราต่อไร่เหมือนพี่เมธแหละแต่ผมจะคิดตั้งแต่กระบวนการเริ่มทำเลยว่าค่าใช้จ่ายตั้งแต่การไถเพาะไถพรวนหรือว่าการซื้อต้นทุนเมล็ดพันธุ์ยันกระทั่งเก็บเกี่ยวเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ต้องใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
จากปกติเลยผลผลิตมันถ้าไม่ได้ใช้หรือว่าก่อนหน้านั้นน่ะพื้นที่บ้านผมมันค่อนข้างแบบอย่างที่พูดแหละเป็นดินทรายมัน
ครับ
ไม่ค่อยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือ ถ้าเป็นนาข้าวเลยมันไม่ได้ไร่ละเกวียนนะครับมันไม่ได้ไร่ละเกวียน
อืมอืมได้ไม่เต็มอืมครับ
ใช่ ทีนี้ต้นทุนที่ผมคำนวณตั้งแต่แรกเลยเนี่ยต้นทุนเลยตอนนี้เฉลี่ยเลยผมมีค่าใช้จ่ายกับการทำนาตอน1ไร่เนี่ย 6,000 บาท
6,000 บาทต้นทุนนะต่อหนึ่งไร่
ใช่ครับ แล้วราคาขายข้าววันนี้ความชื้น 26% ราคาขายได้
ครับ
7,500
อืมกำไรละต่อหนึ่งไร่แน่
6,000 กับ 7,500 มันมีส่วนต่างแค่ 1,500เอง
ๆครับ
นะครับแต่ว่าจุดไคลแม็กซ์ก็คือในเรื่องการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ทรานส์ฟอร์ม
อืม ครับ
ทั้ง3ตัว3รายการนี่เนี่ยในการมาลดต้นทุน
ครับ
นะครับทีนี้ตอนนี้ณวันนี้เลยราคาปุ๋ยมันต่อ1กระสอบเนี่ย 1,750 บาท
ครับ
นะครับผมบอกไปเบื้องต้นว่า1ไร่เนี่ยใส่1ลูกนะครับแต่ที่ผมกล้าการันตีเลยแล้วก็ใช้ตั้งแต่ปี59ยันปีนี้ปี
อืม 65นะครับ
65ต้นทุนผมลดลงมาเหลือได้ 50% เต็มร้อยเลยครับแต่ทีเนี้ย
ครับอืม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 
หมายความว่าผมลดต้นทุนปุ๋ยลงมาได้ครึ่ง
ครับครับ
จาก 1,750 ลบหาร2ก็เหลือประมาณ900อ่ะ 800 กว่าๆเนี่ยฮะ
ครับ ครับอืมอืมอืม
อันเนี้ยเป็นจุดที่แบบผมประทับใจมากที่ว่า
ครับ
ผมได้ข้าวหนึ่งคือได้ไร่ละเกียนกว่าเทิร์นแล้วก็เราเหลือส่วนต่าง800เนี่ยอย่าง10ไร่ผมอาจจะได้ข้าวไร่ละเกียนเลยแต่ว่าต้นทุน
ครับ
การใช้ปุ๋ยเนี่ยผมลดลงมาได้เป็นครึ่ง
อืม อ่าครับผม
ทรานส์ฟอร์มเนี่ยผมมองว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไปแก้ปัญหา เพราะว่าในแต่ละครั้งเนี่ยทำเกษตรเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของโรคแมลงสภาวะอากาศอะไรเงี้ย
ครับ
เรื่องของดินมันเป็นปัจจัยนะคราวนี้ ช่วงจังหวะที่เรา มองเขาเรียกว่าตำแหน่งให้ตำแหน่งของตัวเนี้ยมันเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาเนี่ย
ครับ
ในการเปิดใจเนี่ยในส่วนตัวของผมเนี่ยช่วงแรกที่เขามาแนะนำเนี่ยเราก็ปิดกั้นเพราะว่า เราเคยใช้แบบเนี้ยแล้วมันผลผลิตแบบเนี้ย
อืม
การจะเปลี่ยนเนี่ยเราก็กลัวว่าถ้าเราไปเปลี่ยนปุ๊บเราไม่ได้ผลผลิตเท่าเดิมในแต่ละรอบเนี่ยเงินเราก็คือจะหายไป
ครับ ครับ
ถ้าเกษตรกรเนาะมอง
อืม เคยได้หนึ่งตันสมมติถ้าเปลี่ยนมาใช้เฮ้ยมันจะได้หนึ่งตันเหมือนเดิมไหม
ในมุมมองใช่ ใช่มันจะได้1 ตันเหมือนเดิมไหมอย่างเงี้ยช่วงแรกเราก็ ยังไม่เปิดใจแต่เราตัวผมเองเนี่ยซื้อสินค้าตัวเนี้ยเพราะว่า เราซื้อด้วยความเกรงใจ
ครับ
ซื้อมาขวดเดียวครับแต่พอดีว่าจังหวะว่าช่วงนั้นเรามีปัญหาในเรื่องของพืชที่เราปลูกนี่แหละเราก็ได้ทดลองไปใช้ แล้วมันเห็นผลลัพธ์แบบเฮ้ยมันว้าวอ่ะมันดีอ่ะเราเฮ้ย
อืม อืม
มันดีขนาดนี้เลยเหรอเราก็เลยไปซื้อมาใช้ คราวนี้เราต้องเข้าใจเกษตรกรว่าเฮ้ย เขาโดนมาเยอะ แต่เราจะทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์เราอ่ะเข้าไปอยู่ในใจเขาให้ได้
ครับ
การคุยเนี่ยถ้าเป็นเกษตรโชคดีที่ว่าผมเป็นลูกเกษตรเราได้ทำ
อืม
เราเข้าใจแล้วคราวนี้ภาษาที่เราคุยมันเหมือนกับมันสื่อถึงกัน
เข้าใจกัน
มันเข้าใจกันเพราะอย่างทำข้าวโพดเนี่ยเราไปคุยเขาเราก็รู้ปัญหาเขา
ครับ ครับ
คราวนี้การเปิดใจเนี่ยผมแนะนำว่าในเรื่องของ เราไปถามปัญหาเขาเยอะๆ
อืมเหมือนพี่เมฆบอกเหมือนเป็นหมออย่างนี้ใช่ไหม
ปัญหาของเขาเยอะๆใช่เหมือนเราเป็นหมอเราเป็นผู้เขาเรียกไปช่วยอ่ะ
ครับ
ปัญหาเขาเราไปช่วยแก้ปัญหาให้เขาเราก็ไปถามเขาเยอะว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างอะไรเงี้ยการเพาะปลูกคราวนี้เราก็จะรู้จุดว่าเขาเกิดปัญหาอะไรเราก็นำเสนอของเราว่า
อืม
ผลิตภัณฑ์ของเราช่วยแก้ปัญหาอะไรได้ของเขาเนี่ยครับเป็นการเปิดใจเขาในเบื้องต้น
ครับ ครับ อืมอืม ครับ
เพราะว่าการคุยกันเนี่ยมันก็จะถูกจุดนั่นแหละ
ครับ
คราวนี้เราก็นำเสนอได้เลย
ซึ่งเราก็มั่นใจด้วยว่าตรงนี้มันช่วยเขาได้จริงๆช่วยแก้ปัญหาที่เขาเจอได้จริงๆ
เราก็มั่นใจด้วย ใช่ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็
อืม
อาจจะมีในเรื่องของการแชร์ประสบการณ์การใช้อย่างเงี้ยให้เขาได้รู้ว่าเงี้ยแล้วอาจจะมีในหลายๆเคสที่เราอาจจะนำเสนอให้เขาดู
ครับ ครับ อืมอืม
ก็เนี่ยครับ ฝาก
พี่เนตรล่ะครับพี่เนตรไปแนะนำยังไงเปิดใจยังไงให้คนมาใช้
เพื่อนๆ
Transform
ถ้าในส่วนตัวผมเลยอะผมก็เนี่ยประทับใจจากการใช้เบื้องต้นก่อนครับ
อืม
จากนั้นในกลุ่มของผมเองเนี่ยก็คือพี่น้องเนี่ย ทำการเกษตรอยู่แล้ว อย่างเบื้องต้นเลยก็คือพอผมใช้ดิฟนะครับก็เขาก็ใช้ตามกันใช้ตามกันแต่ส่วนในพอมันกระจายไปในวงกว้างเนี่ยผมใช้เทคนิคในการ
อืม
เหมือนจากกลุ่มพี่น้องก่อนออกไป
ครับ
กับญาติกับเพื่อนก็คือ
ครับอืม
ผมจะใช้
กลุ่มเล็กๆก่อนขยายขยายขยายไปเรื่อย
อ่าใช่ ทีนี้แปลงพื้นที่การเกษตรอ่ะมันอยู่รอบตัวมันเขาสามารถขี่รถผ่านไปผ่านไปมาเห็นนะครับจากนั้นเราก็อาศัยเอาภาพ
ๆครับ
อย่างเอาภาพ before หรือภาพ
ครับ
ที่เขาได้ผลลัพธ์ดีๆอย่างเงี้ย นะครับก็เอาไปเล่าให้เขาฟัง
ครับเหมือนส่วนนี้ใช้แล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีก็บอกให้ดูส่วนนี้สิ
ใช่ใช่ อืม
ส่วนนี้ใช้แล้วดีนะเนี่ยเพราะว่าเขาใช้อะไรใช้ transform อะไรแบบนั้น
ใช่ ครับ ก็อันนี้ในเคสที่แบบใกล้ตัวเลยนะครับส่วนถ้าไปในพื้นที่ห่างไกลหรือว่าอาจจะหมู่บ้านต่างอำเภอเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็อาจเนี่ยทำนองเดียวกับพี่เมธบอกเลยก็
อืม
ไปช่วยในเรื่องแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้แล้วก็ต่างๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้ว นี่เนี่ยฝากทำตัวเป็นลูกเป็นหลานนะสนิทค่อยเสนอเนี่ยนะก็
อืม
เนี่ยครับอาจจะมีให้ทดลองบ้างบางส่วนอย่างเงี้ย
ครับ
ตัวเนี้ยมันมีธาตุอาหารของเราจริงๆแล้วมันครบเลย
ครับ อืม
13 แร่ธาตุที่อยู่ในนี้หมดเลยเพราะไม่ต้องไปหาอะไรแล้วครับ
ครับ และธาตุอาหารที่จำเป็นที่พืชต้องการอยู่ในนี้แล้ว
จำเป็นทุกอย่าง ธาตุหลักรองเสริมมันมีครบเลย
ใช่
ครับ
แล้วมันมีเสริมพวก กรดอะมิโนคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีครบเลย
ครับ
ใช้แค่กลุ่มเนี้ยแล้วมันตอบโจทย์เขาได้เลย
อืมอืมอืม
อันเนี้ย เราก็ไปเสริมได้ในตรงนี้
ครับก็คือเหมือนแบบแล้วมันเป็นพ่นทางใบใช่ไหม
ครับ ใช่แล้วมันสะดวกในเรื่องของเพราะปัจจุบันเนี้ยผมบอกเลยว่าอย่างผมเองอ่ะใช้โดรนในการบินฉีด
อ่าครับผม
เราไม่ได้ใช้คือเราลดเรื่องของการ
อืม
ใช้คน
ครับ
ครับ
เข้าไปสัมผัสกับเพราะว่าเราฉีดร่วมกับสารเคมีอยู่แล้ว
อืมอืม
คราวนี้เราใช้โดรนเราสะดวกเพราะหนึ่งก็คือว่าถ้าใช้โดรนเนี่ยมันจะแม่นยำมากกว่าการฉีดพ่นมันก็จะได้ปริมาณที่มันเป๊ะกว่าอย่าง
ครับ ครับ
คือมันจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้เลยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยมันเข้ามาช่วยด้วยแล้ว Transform เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เข้ามาในยุคของเกษตร smart farmer ครับมันก็ไปตอบโจทย์ตรงนี้แหละ
ถ้าเป็นผมกับนาข้าวเนี่ยผมจะเริ่มใช้ตั้งแต่ทานฟอร์ม เอาสูตรหนึ่งก่อนดีกว่าครับทรานส์ฟอร์มสูตรหนึ่งฝาเขียวเนี่ยตั้งแต่ในการใช้แช่เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับเพราะหลักการของการทำนาเนี่ยเขาจะแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกก่อนนะครับเพราะว่าในตัวทรานส์ฟอร์มเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีวิตามิน
อืม
B1 นะครับในการกระตุ้นเรื่องการงอกของเมล็ดพันธุ์
อืมครับ
นะครับจากนั้น ระยะฉีด พร้อมยาคุมนะครับเกษตรกรที่ทำนาจะใช้3 2เขาเรียกว่า1-3 วันจะเขาเรียกว่าฉีดคุมเลนเนี่ย
ครับ
ตัวนี้มันสามารถไปช่วยปรับปรุงหน้าดินหรือว่าปรับปรุงดินที่ว่าเป็นดินกรดดินเค็ม
ครับ ครับ
เราให้ไปพร้อมกับยากำจัดวัชพืชได้เลยครับ
อืมอืมผสมกันได้เลยใช้พร้อมกันได้เลย
ด้วยทรานส์ฟอร์มซอยใช่ครับ เดิมไม่มีทรานส์ฟอร์มซอยก็ผมก็ใช้ตัวนี้ในการผสมนะครับผสมด้วยกัน
ครับ
จากนั้นก็ตัวนี้คีย์เด็ดสุดๆนะฮะที่แบบ
อืมทรานส์ฟอร์มซอยนะ
ทรานส์ฟอร์มซอย
อืมอืม
มาตอบโจทย์ตอนยุคราคาปุ๋ยแพงก็คือตัวนี้เจ๋งตรงที่ว่าเราสามารถ
อ่าครับ
ใช้คลุกเคล้ากับปุ๋ยเคมีตามท้องตลาดได้ด้วยครับ
ครับ
สิ่งที่ว้าวเลยก็คือ ถ้าเราต้องการซื้อปุ๋ยเคมีนะครับ3ลูกเลย ท้องตลาด3ลูกเนี่ย ให้มองตัวนี้นะครับเหมือนทดแทนเรื่องปุ๋ยได้ก็คือ สามารถตัดปุ๋ยออกไปได้1ลูกเลยครับ1ลูกได้เลยนะครับก็ ใช้ปุ๋ยแค่2ลูกแต่เอาตัวนี้นะครับโดยการใช้กระบะผสมปุ๋ยนะครับ
อืม อืม
แล้วใช้ตัวนี้เข้าไป1ถุงเนี่ย
ครับ
มันก็จะช่วยในการลดต้นทุนปุ๋ยได้
อื
นะครับอันนี้คือใช้ตั้งแต่ระยะข้าว
ม
25-30 วันนะครับก็
ครับ
จากนั้นสูตรเคล็ดลับเด็ดๆเลยก็คือ นี่เลย
ทรานส์ฟอร์มสูตรสอง
สูตร2กับสูตร1จะมาตอนข้าวท้องครับข้าวท้องสามารถบวกกันได้เลยทั้ง2 สูตรนะครับฉีดตอนระยะข้าวท้องก็จะช่วยบำรุง
ครับผม อืมครับ ครับ
ท้องข้าวให้ดีขึ้นแล้วก็
โอเค 30วันแรกตัวนี้ก่อนนะ
ใช่
แล้วก็มานี่ต่อ
บวกด้วยสูตร2ตอนข้าวท้องสุดท้ายถ้าภาษาชาวบ้านหรือเกษตรกรเนี่ยตัวนี้เขาเรียกว่าสูตร
ครับผม
เร่งเต่งเพิ่มแป้ง
เร่งเต็งเพิ่มแป้ง
เร่ง เนี่ยเร่งน้ำหนักเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำนมเนี่ย
ครับผม ครับผม
ค่าความชื้นน้อยตั้ง
เหมือนสาวๆเลยนะเร่งเต็งเพิ่มแป้งนะข้าวแน่นแน่นอนครับผม
ใช่ <laughs> นี่เลยการันตีตัวนี้ครับสุดยอดจริงๆนะครับเนี่ยทรานส์ฟอร์มสูตร2ในการเร่งเมล็ดเร่งรวงนะครับเนี่ย
อืมอืมครับใช่ครับ
ในส่วนของข้าวโพดเนี่ย ผมใช้ตัวนี้ในการรองพื้นเลยปกติเนี่ยถ้าทำข้าวโพดเนี่ยมันจะใช้จริงๆมันมีปุ๋ยอยู่3ตัวที่ใช้คือแม่ปุ๋ยคือยูเรีย
ครับ
4600แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอก็คือ 15 15 15และอีกสูตรหนึ่งก็คือ13
อืม อืม อืม
13 21 มันจะใช้อยู่ประมาณ3ตัว
ครับ ครับ
ก็ตัวนี้ผมใช้รองพื้นแทน
อืม
โดยผสมน้ำ 1,000 ลิตรฉีดพ่นในพื้นที่
แทนที่จะใช้ชุดนั้นที่พี่เมธบอก
โดยตัดปุ๋ยสูตร15ออกไปในรอบแรก
อืมอืม
เพราะว่า1อย่างผมทำ50ไร่เนี่ยผมจะใช้ปุ๋ยรองพื้นอยู่ประมาณ10กว่าลูก
ครับ
ชุดแรกเนี่ยผมไม่ใช้เลยสูตร 15เนี่ยผมใช้ตัวนี้ฉีดพ่น 1ถุงเนี่ยผมใช้น้ำผสมคือ1,000
อืมอืม แทนเลย
ลิตร
ครับ
ฉีดปรับลงในสภาพดิน
หนึ่งถุงนะผสม1,000 ลิตรแล้วก็ฉีดใส่ดินเลย
ครับ ฉีดในดินเลยแล้วเราหยอดข้าวโพดเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องใช้รองพื้นเลย
ครับ อืม
ในรอบแรกนะครับเท่ากับเราประหยัดปุ๋ยไปแล้ว10กว่าลูก
อืมอืม โอ้โห ครับในช่วงแรกอืม
แล้วก็ พอข้าวโพดโตขึ้นมาสักระยะหนึ่งประมาณ10 15ถึง20วันเนี่ย
ครับ
เราจะฉีดพร้อมกับยาฆ่าเขาเรียกยาคุมฆ่าหญ้า
อืม
ใช้ร่วมกับสารเคมีได้
ครับ
โดยบวกตัวทรานส์ฟอร์มสูตร 1ไปด้วย
จุดหนึ่งครับ
แล้วก็ใช้ตัวทรานส์ฟอร์มซอยไปด้วย
อืมฮึครับ
ในการฉีดพ่นครับ
อืม
ครับ
แล้วก็
แล้วพี่เมธใช้โดรนด้วยใช่ไหมตอนฉีดพ่นใช่ป่ะ
ฉีดช่วงแรกนี่เราจะใช้คนฉีดในเรื่องของเก็บหญ้าก่อน
โอเค ครับ
พอข้าวโพดโตขึ้นมาสักประมาณเดือนขึ้นไปเนี่ย30
ครับ
ครับครับ
วันถึง40 วันเนี่ยเราจะใช้โดรนแล้วตอนนี้ ก็จะใช้ตัวสูตร1สูตร2 บวกกับบวกกันเลย
ครับ ผสมกันเลย
ผสมกับยาเขาเรียกยาสารกำจัดแมลง
อืม
ครับ
ฉีดพ่นเลยครับ แล้วระยะที่ว่าเราใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งเราจะใช้ตัวนี้แหละตัวทรานส์ฟอร์มซอยเนี่ยคลุกเคล้ากับปุ๋ย
อืม ครับ
อืม
ในสูตรของแม่ปุ๋ยคือยูเรียแล้วก็สูตร15
อ่าครับ
15สูตรเสมอเนี่ยอันนี้เราจะเริ่มใช้ปุ๋ยแล้ว
ครับ ครับ
คลุกเคล้าแล้วก็ใช้ เขาเรียกหว่านในแปลงก็
ครับ
แล้วอีกระยะหนึ่งก็คือตอนที่อย่างที่บอกก็คือตัวนี้มันเร่งเต่งคือตัวนี้ครับเพิ่มน้ำนมเพิ่มน้ำ
อืม
อ่า
หนักนี่แหละ
สูตรสองสูตรสอง
ฝักข้าวโพดจะใหญ่มากถ้าคุณใช้ตัวนี้
อืมอืมแต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้ไซส์ไม่เท่านี้
ผมบอกเลยครับ ไม่ใช่แบบ ใช่ครับ
ไปส่งโรงงานไม่ใช่ไซส์นี้
ใช่มันจะไซส์เล็กลงแล้วก็น้ำหนักมันไม่ดีคือแป้งเปอร์เซ็นต์แป้งมันจะน้อย
ครับ ครับ ครับ
พอเราใช้สูตร2ไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งมันเยอะน้ำหนักมันก็เลยเยอะ
ครับ
เม็ดข้าวโพดมันจะอ้วนแล้วก็แน่น
อืม
คือเรารู้เลยครับได้ราคาด้วยแล้วก็พ่อค้าก็จะชอบในเรื่องของเขาเรียก
ได้ราคาเพิ่มขึ้นไหมอืม ครับ
มันสวยเม็ดมันสวยไงครับสีมันสวยมากเนี่ยเขาจะเพิ่มราคา
อืม แล้วก็เราก็ประทับใจกับสินค้าตัวนี้แหละ
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ก็มีหนี้ร่วมหลากหลายล้านบาทเนี่ยก็
ครับปลดหนี้ได้
ใช่ปลดหนี้ได้ปลดหนี้ได้ใช่ครับใช่จากนั้นเราก็ไปหลายจังหวัดนะครับโซนภาคเหนือของเราเนี่ยจนเขายอมรับว่าตัวเนี้ยใช้ตอบโจทย์จริงๆนะครับก็เนี่ยพลิกวิกฤตจาก
ปลดหนี้ได้เพราะทรานฟอร์มพูดอย่างนี้ได้เลย อืมครับ ครับ
โอกาสเป็นหนี้สินก็กลับมาลุยด้วยกันนะครับ
แล้ว ครับผมแล้วพี่เนี่ยตอนนี้คือแบบว่าดีขึ้นแล้วเนาะปลดหนี้ได้แล้วก็ตอนนี้มีรายได้มีอะไรที่มันมั่นคงมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ ถ้าพูดเลยเนาะไม่อายกัน <laughs> เท่าไหร่
อืม
ก็ร่วม3 ล้านเลยครับ3 ล้านนะครับ
อืมครับหนี้ 3 ล้านนะ
ในระยะเวลาจากปี59เนี่ยก็ทยอยปลดหนี้สินเคลียร์หนี้สินด้วยสินค้าที่ช่วยพี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ยตอนนี้ผมน่าจะเหลือประมาณแสนต้นๆนะครับ
ครับ อืมอืมอืมโห
จน ธนาคารสีชมพูแห่งหนึ่งเนี่ยผมไม่เอ่ยแบรนด์เนาะ
ครับ
<laughs> เขายกให้ผมเป็นลูกหนี้ดีเด่น
<laughs> ครับ เป็นแบบลูกงานลูกหนี้ดีเด่นนะอ่าได้โล่แล้วตอนนี้
ใช่ครับจนเขาถามว่า ใช่น้องทำกิจงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เนี่ยประทับใจส่วนตัวแล้วก็
อืม
พูดก็มีซึ้ง
มันไม่ช่วยมันไม่ใช่แค่แบบว่ามันเรื่องการทำการเกษตรเนาะแต่ว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องจิตใจที่มันช่วยให้เราได้แบบเฮ้ยมันปลดหนี้ได้อย่างเงี้ยมันแล้วเราก็ดีขึ้นมากจริงๆเนาะ
อืม ใช่ครับ แล้วผมชอบในการแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับก็คือเรารักในชีวิตจิตใจของการเป็นลูกเกษตรด้วยนะครับก็เนี่ยลงไปทุกพื้นที่เงี้ยได้ความสุขจากการไปแบ่งปันได้คุกคีตีมงกับเกษตรกรลุงป้าน้าอา
ครับ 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 ครับ
คือจะบอกว่า มันเป็นยุคของเขาเรียกต้องปรับเปลี่ยนแล้วอะ ค่าไฟก็แพง
อืม
น้ำมันก็แพง
อืม
คือจากเมื่อก่อนเนี่ยเคยใช้น้ำมันเขาเรียก ในการของเรื่องในเรื่องของเกษตร
อืม
เครื่องยนต์เราก็ใช้น้ำมันในเรื่องของเกษตรคราวนี้ปัจจุบันเนี่ยมันน้ำมันมันไม่ไหวแล้วครับผมบอกได้เลยเราก็เปลี่ยนมาเรื่องของการใช้ไฟฟ้า
ครับ อืม
ใช้มอเตอร์ในการสูบน้ำอะไรเงี้ย
อืม
แต่ปุ๋ยเนี่ยแหละ เกษตรกรถ้าไม่ปรับเปลี่ยนนะผมบอกเลยว่าต้นทุนคุณจะ3เท่าตัวคุณจะแพงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะสิ่งพวกนี้
อืม ครับ
มันต้องใช้ แต่จะทำยังไงให้เรา save ให้เราลดต้นทุนได้ก็คือ
ครับ
ลดการใช้แต่มาเสริมด้วยตัวอื่นปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ปุ๋ย
อืม
คือ ถ้าเราไม่เปลี่ยนวันนี้นะอนาคตมันก็คือต้นทุนมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆผู้ผลิตเขาใช่ผู้ผลิตเขาอะเขาได้โอกาสแล้วครับ
ครับแล้วแนวโน้มคือมันไม่มีทีท่าจะลดลงนะ อืม ครับ
มันขึ้นอย่างเงี้ยเขาไม่ลงให้เราแน่นอน
ครับอืม
ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะเราจะต้นทุนเยอะมาก
ครับ แล้ววันนี้เรามีสินค้าดีๆที่ successmore ตรงนี้เนาะ
เรามีสินค้าที่ตอบโจทย์อยู่ตรงหน้าท่านแล้วครับ ปุ๋ยมันกินได้สองทางรากกับใบ
อืม
ต้องบอกว่าดินแต่ละจุดมันไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
เราก็ดูสภาพดินดูสภาพของพืชของเรา
ครับ
ในแต่ละจุดของเราก็ในช่วงแรกถ้าเกษตรกรยังไม่มั่นใจก็ในเรื่องของการลดปุ๋ยเม็ดลง ลดปุ๋ยเม็ดลงแล้วเรามาฉีดพ่นตัวเนี้ยหรือว่าใช้ทรานส์ฟอร์มสูตร1สูตร 2แล้วก็ทรานส์ฟอร์มซอยของเรา
อืมครับ
แล้วคุณก็ดูสังเกตพืชของเรามันตอบสนองเป็นยังไง ในช่วงเบื้องต้นแต่ถ้ามันมั่นใจมากขึ้น
ครับ
สามารถลดปุ๋ยได้เกินครึ่ง
อืมคือลดปุ๋ยเม็ดไปเลยเกินครึ่งนะแล้วก็ใช้ชุดนี้พอ
ลุยเกินครึ่งไปเลยครับ ชุดนี้ได้เลยครับเพราะว่าปุ๋ยแพง
อืม ครับ
ลองเปลี่ยนดูครับมันเป็นโอกาสของเราที่จะเปลี่ยนแล้วครับ
อืม แรกคือเปิดใจก่อนลองก่อนอาจจะลองเล็กๆนะสักไร่หนึ่งก่อน
ใช่ ใช่ครับ
ลองใช้ดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วค่อยเพิ่มขยายขึ้นเรื่อยๆก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับถ้ามั่นใจก็คือใช้เต็มที่ไปเลยครับ
อืมครับ
เปิดใจจากการใช้นี่แหละครับ
พี่เนตรมีเทคนิคไหมใช้ปุ๋ยเม็ดควบคู่ด้วยไหมครับ
ใช่ครับอย่างที่พี่เมธบอกเลยแต่ผมจะให้เทคนิคในการใช้ผสม เอาปุ๋ยผสมกับทรานส์ฟอร์มซอยนะครับ
อืม
อัตราการใช้ก็อย่างที่เขาระบุเลยนะครับก็คือหนึ่งถุงของเราเนี่ย1 กิโลกรัมกับปุ๋ย2 ลูกนะครับ
ครับ ผสม ครับ
แล้วให้เปรียบเทียบเราเกษตรกรดูด้วยตาเปล่าได้อยู่แล้วครับว่า
อืม
มันสมบูรณ์ดีไหมโตดีไหมก็คือตรงนี้แหละเทคนิคเลยก็คือใช้ตัวนี้ในการคลุกเคล้าผสมลงไปนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้ในพื้นที่แปลงเดิมนั่นแหละนะครับแล้วก็ปรับลดเพิ่มได้เนี่ยอยู่ที่เราเลย
อืม ครับ
อืม
นะครับ
ทีนี้บอกเลยว่าอีกทีว่าลองดูก่อนนะอย่างแรกต้องลองดูก่อน
ใช่ใช่
ครับครับ
แล้วก็ อย่างที่พี่เมฆบอกว่าใช้ไปเรื่อยแล้วเห็นเราดูด้วยตาเปล่าเราเห็นว่ามันมี
อืม
ใช่
ผลผลิตที่มันดีมากขึ้นแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเบาปุ๋ยเม็ดลงนะแล้วก็มาใช้ตัวนี้ต้นทุนลดแน่นอน
ลดปริมาณ
คนโกหกได้ครับพืชโกหกไปได้
อืม เห็นชัดๆเลยนะโอ้ชอบมาก
มันจะเห็นใบเห็นเขาฉีดพ่นไปมันก็ออกของมันเลย
ดีมากครับ อืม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 โอเค
ครับใช่เราอาจจะโกหกกันได้แต่พืชโกหกไม่ได้แน่นอน
ใช่ วันนั้นไปอีกจังหวัดหนึ่งมาเขาบอกมันไม่สามารถยัดใต้โต๊ะได้
ครับ อืมอืมคือเห็นแน่นอนยังไงมันต้องโตขึ้นมา
<laughs> นี่หาเลย ใช่ใช่
ใช่ครับใช่
คือเราดูว่ามันดีไม่ดีไม่ต้องมันโกหกกันไม่ได้เนาะใช่ไหมครับ
ครับเนี่ย ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
ทีนี้มีคำถามเนี่ยถามพี่เมธนะอัตราส่วนใช้โดรนบินพี่ใช้ที่เท่าไหร่ครับผมอืม
ในส่วนของไร่ข้าวโพดนะผมจะใช้อยู่อัตรา 40 ซีซีต่อไร่
ครับ
อ่า
สิบสิบซี
40 ซีซีต่อ 1ไร่
10 40 ซีซีต่อไร่
สมมุติเราใช้เราฉีดพ่น10ไร่เราก็ใช้400ซีซี
ครับ อืม
นะครับสูตร1สูตร2
ผสมกัน
ผสมกันได้เลย
แล้วก็บินเลยยาวเลย
บินได้เลยครับบินได้เลย
แม่นยำกว่าประหยัดแรงงานก็อันนี้ปรับตัวเห็นได้ชัดนะตอนนี้คือพี่เมธมาใช้เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้น
คือ ใช่ครับถ้าเมื่อก่อนเนี่ยใช้คนฉีดพ่นเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไปจ้างเขาเนี่ยเขาเดินฉีดบางทีมันหลง
อืม
เราจะรู้เลยว่าตรงเนี้ยม
เอาตรงนี้ฉีดไปแล้วนี่
ันพอฉีดไปตรงนั้นมันมีอาการเหลืองเรารู้แล้วเขาไม่ได้ฉีดไม่ถึงแต่ถ้าโดนเนี่ยความแม่นยำมันจะแม่นยำกว่า
ครับ อืม อืมอืม
แล้วการให้มันเสมอกว่า
ครับ
ครับแล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วย
อืมก็ต้องปรับตัวนะครับแล้วก็มี
อ๋อครับ เพราะคนเดินกับโดนมันไม่เหมือนกันมันไม่ละเอียดเท่ากัน
อ่า ครับแล้วนี้ก็เริ่มมีไฟฟ้าใช้พี่เนตก็ได้ข่าวว่ากำลังปรับเนาะมาใช้เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ รอบสุดท้ายเนี่ยของฤดูการเก็บเกี่ยวที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีโอกาสใช้โดรนเหมือนพี่เมธเหมือนกัน
ครับ เพื่อคุยกันแล้วก็แบ่งปันความรู้กันครับ
ใช่ครับ อ่า อย่างผมนาข้าวเนี่ยก็ของเขา40ของผมก็ลดมาเป็น20
อืม
cc นะครับก็เนี่ยต่อการใช้ต่อครั้งต่อไร่อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ โอเคก็
ครับ
ให้ดูพืช
ครับ
แต่ละกลุ่มแต่ละอะไรตัวกันนะครับหรืออัตราการใช้อ้างอิงจาก
ใช่ครับ ครับคืออัตราการใช้เราจะบอกว่าอัตราการใช้เนี่ยคือมันไม่ได้
ของบริษัท ใช่
fix ตายตัวนะครับซึ่งมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยเลยไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สภาพดินโรคพืช
ครับ
หรือว่าอายุของพืชณตอนนั้นใช่ไหมครับตะกี้พี่เมธเล่าให้ผมฟังว่า
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ยกตัวอย่างนะว่าเหมือนเราทานให้อาหารเด็กอะไรอย่างนั้นเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อก็เหมือนกับเราป้อนเหมือนเด็กครับค่อยๆป้อนอาหารให้เขาพอโตขึ้นเราก็เพิ่มปริมาณ
ครับ อืม อืมอืม
การใช้การฉีดให้เขาเนี่ยครับมันเป็นลักษณะแบบนั้น
ครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรจะเข้าใจการใช้อยู่แล้วเฮ้ยขนาดเท่านี้มันควรจะเป็นเท่าไหร่อืม
ใช่ครับ บ่อย ฉีดบ่อยกับฉีดไม่บ่อยด้วยครับมันอยู่ที่หลายๆปัจจัย
ครับอืม ครับซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะมีเรียกได้ว่าเป็นสัดส่วนที่แนะนำนะอยู่ตามเอกสารที่เรามีโบรชัวร์ความรู้ที่เรามีนะครับหรือว่าทรานส์ฟอร์มซอยใช้ในระหว่างปลูกพืชเสร็จแล้วได้ไหมคะ
ครับ ใช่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  อืม
เอาพี่เมธก่อนนะ
ครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยเพราะ
คุณแสงเดือนแสงเทียนครับผม
ว่าจริงๆแล้วไปหน้างานเนี่ยเขาจะถามกันบ่อย
อืม
มันจะใช้ช่วงปรับดินยังได้อย่างเดียวเหรอ
อืม
ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่ามันใช้ได้ทุกช่วงอายุพืช
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้มีสาร คือเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่เฉพาะสารปรับปรุงดินอย่างเดียว
ครับ
มันมีธาตุอาหารให้ทั้งหมด8ตัว
ธาตุอาหาร8ตัวด้วย
8ตัวเลยครับ
อืม
ครับ
สาหร่ายกรดอะมิโนพืชวิตามิน B1 อะไรเงี้ยพวกเนี้ยคือ
อืม อืม ที่ต้องการเพื่อให้พืชมันโตนะอืม
ใช่ครับเพราะว่าพวกนี้มันช่วยเรื่องของสภาพเรียกปรับสภาพของพืชด้วยทนสภาพแล้งของสภาพอากาศในปัจจุบันแบบนี้ทุกวันนี้คือ4วันนี้มันร้อนมาก
ครับ ครับ อืม อืมมลภาวะพิษอะไรอีก
ใช่ครับแล้วแล้งอะไรเงี้ยคราวนี้พวกเนี้ยเราฉีดพ่นได้ตลอดทุกช่วงอายุของพืชเพราะว่าเราสามารถใช้ร่วมกับเขาเรียกเราฉีดพ่นอยู่แล้วแล้วพฤติกรรมเกษตรก็คือ
ครับ อืม ครับ
เกษตรกรเนี่ยเราไม่ได้ไปปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขา
ครับ
แค่เราเสริมของเราเข้าไป
ครับอืม
มันง่ายกว่าการใช้ของเขา
ครับไม่ใช่ไปเปลี่ยนทั้งหมดคือค่อยๆปรับค่อยๆปรับใช้เข้าไปใช่ไหม
ครับ ใช่ครับไม่ได้เปลี่ยนใช่ มันไม่ยุ่งยากของเรามันคือแค่เติมใส่ลงไปใน คือการทำของคุณนั่นแหละ
โอเค
ใช่ครับ
ช่วงที่ใช้ Transform 1+2 ในข้าวโพดเนี่ยควรใช้เดือนไหนคะจากคุณยศธรสุนทองนะครับขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะครับ
สูตร 1กับสูตร2เนี่ยข้าวโพด40วันถึง50วันน่ะจะใช้1กับ2บวกกัน
อืม อืม ครับ ครับ
เพราะช่วงแรกเนี่ยอย่างที่เรารู้แล้วไอ้ตัวสูตร1เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของต้นรากใบ
ครับ
มันเป็นเรื่องของให้พืชเจริญเติบโต
ครับ
ส่วนตัวนี้มันจะเป็นเรื่องของดอกผล
ครับ
1กับ2เนี่ยจะใช้ช่วง40ถึง50วัน
40-50 วัน
ก่อนที่ข้าวโพดเขาจะเลือกแทงตาดอกหรือออกดอกเขา
ครับ
ถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกออกดอกออกดอกหัว
ออกดอกหัว
ออกดอกเกสรของมันนั่นแหละครับครับประมาณ 40-50 วันเริ่มฉีดได้เลย
40-50 วัน ครับอืม โอเคครับผมกลับไปที่พี่เมธตะกี้กับนาข้าวเนี่ย
ครับ
ครับ
พี่เมธใช้ทรานส์ฟอร์มซอยยังไงแบ่งปันอีกทีหนึ่ง
ทรานส์ฟอร์มซอยนะครับ
อ่า
ผมจะใช้ตั้งแต่พร้อมฉีดยาคุม
อืม
นะครับ 1-3 วัน ถ้าเป็นนาข้าวก็คือเป็นคุมเลนนะครับคุมเลนแต่ถ้าเป็น
ครับ
7-15 วันเนี่ยระยะฉีดพร้อมยาคุมกำจัดวัชพืชก็
ครับ
เนี่ยสามารถใช้ทรานส์ฟอร์มซอยเข้าไปได้เลย อัตราการใช้ของผมก็จะอยู่ที่100 กรัมต่อน้ำ200 ลิตร
100 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรนะอันนี้แบบที่พี่เนตรใช้นะย้ำอีกทีว่ามันไม่ใช่สูตรตายตัวนะครับครับ
ครับ ก็จะฉีดพ่นอยู่ได้ในพื้นที่5 ไร่นะครับก็จะใช้ทรานส์ฟอร์มซอยแล้วก็
ครับ
กระบวนการที่2ก็คือคลุกเคล้ากับเมล็ดปุ๋ย
ครับ
นะครับเคล้ากับเมล็ดปุ๋ยในการหว่านในตอนข้าวอายุ30 วันหรือ1 เดือน
ครับ
นะครับแล้วก็อีกทีก็ 55-60 วันในอายุข้าวเริ่มแต่งตัวเริ่มท้องเริ่มจะ
อืมอืมครับ
ออกผลผลิตนะครับก็จะใช้อยู่2ระยะช่วงนี้ครับ
โอเค แล้วตอนนี้ผลผลิตตอนนี้ต่อหนึ่งไร่เนี่ย
ตอน1 ไร่นะครับเมื่อเช้าผมเกี่ยว20
ที่
ไร่ผมได้ข้าวไป21
ครับ
เกวียนประมาณ40 กว่าถังเนี่ยครับ
40 กว่าถังนะ
ใช่ใช่
20ไร่40 กว่าถังใช่ไหมครับ
21 21
20 ไร่ได้ข้าวไป21 เกวียน 40 กว่าถัง
21 เกียน
และในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์วันนี้นะครับยังไงลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันในโอกาสหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ